สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะ
Kelly Cosmetics ค่ะ
วันนี้นะคะพี่อิมเนื่องจากแบบ อี พี อื่นๆเนี่ยเราแนะนำเกี่ยวกับพวกแบบสีผมทั้งยืดทั้งดัดไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราก็เลยมีแบบผลิตภัณฑ์ที่แบบเรามีอยู่ในร้าน แต่ว่าไม่ค่อยได้มาแนะนำให้แบบ
ใช่ ด้วยใช่
ลูกค้าดู
วันนี้เราก็เลยมาแนะนำเกี่ยวกับตัวบำรุงผมนั่นเองค่ะ แต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอะไรอะ ถูกและดี แล้วก็คุ้มค่า
ใช่ค่ะ อันนี้แบบดีจริงๆ เพราะว่าที่ร้านเรานี่มีไม่ครบสูตรที่แบบเขาทำมาด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าขายดี วันนี้ที่เราจะมานำเสนอก็คือตัวแบรนด์ Dipso นั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า Dipso ที่เราจะนำเสนอก็คือจะมาในซีรีส์ของ Spa Treatment Wax นั่นเอง ก็คือกระปุกใหญ่เบิ่มอย่างนี้
ใหญ่มากค่ะ
อ่า หลายๆคนอ่ะอยากจะรู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยคุณสมบัติเป็นแบบไหน
ใช่ วันนี้เราก็มีให้ดูหลายสูตรเลยสำหรับสภาพผมแต่ละ
สภาพผมที่แตกต่างกันเนาะ
แบบของแต่ละคนใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โดยตัว Spa Treatment Wax เนี่ยเขาเคลมมาว่าในคอลเลกชันเนี้ยจะสำหรับผมที่เหมือนว่าเปรียบเสมือนไปทำสปาที่ร้าน
ใช่ มันเป็นแบบนวัตกรรมใหม่เลยค่ะน้องเฟิร์น อย่างที่น้องเฟิร์นบอกเหมือนเราแบบไปอบไอน้ำทำที่ร้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราสามารถทำที่บ้านก็ได้
อ๋อ หรือว่าใครที่บอกว่าไม่สะดวกไม่มีเครื่องอบไอน้ำอะไรเงี้ย
อ่า
ตัวนี้ก็สามารถใช้หมักแบบธรรมดาก็ได้
ใช่ เหมือนเราทำหมักทรีทเมนต์ทั่วไปที่เราใช้กันอยู่
ใช่ค่ะ แต่ว่าได้ผมนุ่มสลวยเปรียบเสมือนไปทำสปา
ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า สีแรกของเรานั่นเองนะคะ
นี่ค่ะ สีนี้เลย
จะเป็นตัว Dipso สีชมพูนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรสำหรับผมยืดผมดาด
ค่ะ ใช่ สำหรับใครที่แบบทำเคมีบ่อยๆ อยากให้ผมตรงหรือว่าให้ผมมี volume
อื
เนี่ย เราก็ต้องบำรุงด้วยตัวนี้
ม ใช่ค่ะ ก็คือชื่อเต็มๆของเขาก็คือตัว Spa Treatment Wax นะคะ ตัว Grape Seed แล้วก็ตัว Sweet Almond ก็คือเมล็ดอัลมอนด์เนาะ
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะทำให้ผมที่ผ่านการทำเคมีเนี่ย ทำให้แบบมีคุณภาพดีขึ้น
ใช
อย่างผมที่ผ่านเคมีมาผมก็จะแห้งกรอบ
่ค่ะ
เสียไปบ้าง
อืม
แบบหักบ้างอะไรอย่างงี้น้องเฟิร์น
ตัวนี้ก็ช่วยเหมือนแบบเติมเต็มเส้นผมเนอะ ก็คือให้ผมเราอะเรียบรื่นนะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้ผมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผลิตภัณฑ์ชัดๆดีกว่านะคะ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ข้างใน ก็จะเป็นแบบนี้
นี่ ตัวเนื้อแบบผลิตภัณฑ์ก็คือเข้มข้น
ใช่ค่ะ
นะคะ
อย่างที่เขาบอกเลยว่าเป็นแบบแว็ก ทรีทเมนต์แบบแว็กนั่นเอง
ใช
ก็ต้องเข้มข้นหน่อยแล้วก็กลิ่นหอมมาก
่ กลิ่นแบบว่าคือสูตรเขาหน้าฝาเขาจะเป็นแบบตัวเบอร์รี่เบอร์รี่อย่างงี้เนาะ
ค่ะ
คือกลิ่นเหมือนแบบถ้าใครนึกไม่ออกคือเหมือนกลิ่นแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอะ
ใช่เลยกลิ่นนั้นเลยค่ะ เพราะว่าอย่างรูปที่เราเห็นก็จะเป็นพว่กเบอร์รี่ต่างๆ
ใช ใช่ mix berry ต่างๆนะคะ อันนี้คือได้ทั้งผมสวยด้วยแล้วก็ผมหอมด้วยนะสำหรับตัวแรกของเรานะคะ
ใช่
อ่า สาวๆที่แบบว่าสำหรับผมยืดผมดัดมาเนอะ ใครไปยืดผมมาก็ใช้ตัวนี้ได้ หรือสูตรถัดไปค่ะ เป็นสูตรที่สองก็คือสูตรสีเหลืองของเรานั่นเอง
สูตรสีเหลืองค่ะ เป็นสูตรสำหรับผมแห้งเสียชี้ฟูนั่นเอง
ซึ่งเหมาะกับเฟิร์นมากๆ คือผมก็แบบไม่มีน้ำหนัก แล้วก็วันหลังแบบบางครั้งเราสระผมมาแล้วผมมันแบบชี้ๆตั้งๆ มันดูไม่เรียบไม่รื่นเนาะ
ใช่ค่ะ ก็นี่แนะนำตัวนี้เลย จะมีส่วนผสมของโปรตีนไข่แล้วก็น้ำมันมะกอกค่ะน้องเฟิร์น
อ๋อ ตัวนี้ก็คือทุกคนพอเห็นโปรตีนไข่นี่คือแบบเติมเต็มเส้นผมอยู่แล้วแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
นะคะ ก็คือช่วยแบบผมแบบที่บอกว่าใครแบบสระผมเหมือนเฟิร์นอะ สระผมใหม่ๆแล้วผมมันแบบแห้ง
ชี้ฟูแห้งไปอย่างงี้ ไปคนละทิศคนละทาง
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันก็เหมือนไปแบบไปเคลือบผมของเรานะคะ ทำให้ผมดูเรียบดูรื่น แล้วก็ดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
สีเหลืองก็จะเป็นเนื้อครีมก็จะสีเหลือง
ใช่ ออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นกลิ่นแบบอารมณ์แบบทุกคนอาจจะนึกว่ามันจะคาวเหมือนเป็นกลิ่นไข่กลิ่นน้ำมันมะกอกหรือเปล่า
ๆไม่ค่ะ อันนี้ก็กลิ่นหอมอยู่
ใช่ แต่ว่าเป็นกลิ่นหอมแบบอ่อนๆนะคะ
ใช่
ใครที่บอกว่ากลัวว่าเฮ้ยมันจะเหม็นจะอะไรอย่างงี้ไม่เหม็นเลย ตัวนี้หอมมากๆ แล้วก็ผมที่แบบผ่านกัน จริงๆแล้วแบบสำหรับคนที่ทำเคมีบ่อย
ได้ตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าบางคนก็แบบมันใช้ได้แบบหลายๆสูตรด้วยกันน้องเฟิร์น
ๆใช่ค่ะ หรือว่าจะซื้อทุกสูตรก็ได้เนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองฟังตัวอื่นๆดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ต่อไปจะเป็นสีฟ้าค่ะ จะเป็นสูตรตัวนี้แตกต่างนะพี่อิ่ม เพราะว่าเป็นสูตรเย็นค่ะ
อ่า สูตรเย็นค่ะ จะเหมาะสำหรับคนที่แบบอยากทำเป็นสปาอย่างที่เราบอกไปตอนตอนแรก
อ
สำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีเครื่องอบไอน้ำที่บ้าน
ืม
นี่ใช้ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่
สามารถอบไอน้ำได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าสูตรเย็นเนี่ยเขาบอกว่าจะมีส่วน ส่วนผสมนะคะของ อ่า โจโจบาออยล์เนอะ แล้วก็ silk protein ตัวเนี้ยก็คือทำให้แบบผมแล้วเปรียบเสมือนไปทำสปา รู้สึก
ใช่นุ่มรื่น
สบายเนาะ
แล้วก็เย็นเย็นไปทางศีรษะไปด้วยค่ะ
หนังศีรษะนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ฟึบ นี่ สีฟ้าเลย
สีฟ้าอย่างที่เราบอกก็จะเป็นแบบ
สูตรเย็นนะคะ
สุดเย็นนั่นเองค่ะ
ตัวนี้มันก็สำหรับแบบไม่ได้สำหรับเส้นผมอย่างเดียวนะพี่อิ่ม สำหรับหนังศีรษะด้วยใช่
สำหรับหนังศีรษะด้วยใช่สำหรับใครที่มีปัญหาหนังศีรษะอาจจะแบบ
ระคายเคือง
อาการคันมีระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยก็ลองตัวนี้ไปใช้ดู
อืม ใช่ เพราะว่าความเย็นเนี่ยมันจะช่วยให้เราแบบสบายหนังศีรษะมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นแบบอารมณ์เย็นๆน่ะ
ใช่
สบาย
เย็นๆกลิ่นอ่อนๆ เพราะแต่ละกลิ่นที่ที่เราดูไปเนี่ยก็ไม่ได้กลิ่นแรงมาก
ใช่
สำหรับบางคนที่แบบว่าเอ้ยกลัวว่าจะทำออกมาแล้วแบบกลิ่นแรงไป
แล้วมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาแพ้กลิ่น
ใช่ค่ะใช่
แต่ว่ากลิ่นพวกเนี้ยเขาจะเป็นกลิ่นอ่อนๆนะคะ
ใช่
แล้วก็แบบเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของแต่ละสีของเขาเนาะ
อ่า
ตัวนี้นี่สำหรับใครที่แบบ หรือบอกทริคนิดนึง คือที่พี่อิมบอกว่าบางคนอาจจะมีเครื่องอบไอน้ำที่บ้านใช่ไหม แต่ถ้าสำหรับบางคนที่ไม่มีเครื่องอบไอน้ำ
ก็ได้ค่ะ ก็หมักทิ้งไว้เหมือนเราทำทรีทเมนต์ทั่วไปเลย
ใช่ ก็บำรุงได้ล้ำลึก เหมือนแบบอบไอน้ำเลย
ใช่ค่ะ
สีถัดไปค่ะ
เป็นสีม่วงค่ะ อันนี้เป็นสูตรดูแลเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะด้วย จะเหมาะสำหรับคนที่แบบชอบใช้ไดร์ในการเป่าผมให้แห้ง
ไดร์ผมบ่อยบางครั้งความร้อนมันไปโดนหนังศีรษะอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่ามีส่วนผสมของตัวมังคุด
อ่า แล้วก็อาร์จินีนนั่นเองนะคะน้องเฟิร์น
ค่ะ
ที่จะช่วยผสานเส้นผมของเราให้มันดูแข็งแรง ดูดูสวยงาม
อ๋อ หรือว่าหนังศีรษะใครที่บอกว่ามันมีความระคายเคืองอะไรต่างๆเนาะตัวนี้ก็ช่วยบำรุงหนังศีรษะด้วย
ค่ะ
ดูแลทั้งเส้นผมและ
หนังศีรษะโดยอีกหนึ่งสูตรนะคะ
หนังศีรษะของเรานั่นเอง
เดี๋ยวให้ดูผลิตภัณฑ์ด้านใน
ปึ๊บ อ๋อ อันนี้จะเป็นสีขาว
ใช่
นะคะ แล้วก็กลิ่นเขาจะเป็นแบบกลิ่นอ่อนๆอะ
จะกลิ่นมังคุดก็นิดๆใช่
นิดๆอานะ แบบว่าไม่ได้แบบกลิ่นแรงจนเตะจมูก หรือว่าเป็นกลิ่นน้ำหอมที่แบบมากเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือเข้มข้นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม แต่อันนี้เป็นสีขาว
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใครที่บอกว่าเฮ้ยมีทั้งปัญหาทั้งเส้นผมและหนังศีรษะเลย ลองเอาสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ ต่อไป
และอีกหนึ่งสูตร สูตรสุดท้ายที่เรามีในวันนี้จะเป็นสีส้มค่ะน้องเฟิร์น
ใช่ค่ะ จะเป็นสูตรเกี่ยวกับ อ่า ตัวจมูกข้าวเนาะ แล้วก็เคราตินนั่นเอง
อ่า จะเหมาะสำหรับผมแห้งเสียที่จะผ่านการทำเคมีมา
อืม
ใครที่แบบทำสีอะไรอย่างนี้
ทำสีเยอะๆ หรือว่าทำเคมีกับผมแบบรุนแรง
ใช่
ตัวเนี้ยเขาจะแบบตัวจมูกข้าวกับตัวเคราตินเนี่ย เขาจะเหมือนไปซ่อมแซมผม
ที่มันเสียหายไประหว่างการทำสี
นะคะ ใช่ค่ะ ทำให้ผมเราดูแบบมีน้ำหนัก ดูเงาขึ้นเนาะ แล้วก็เหมือนเติมเต็มให้ผมเราดูแบบสวยงามสุขภาพด
ใช่ แล้วก็จัดทรงได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย
ี ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นสีขาว
แต่ว่ากลิ่นเนี่ยจะออกแบบมีความข้าวน้อยๆอะ
ใช่ บางคนที่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับข้าวอ่ะกลิ่นก็จะประมาณนี้เลย
ใช่ หรือใครคิดไม่ออกก็คือกลิ่นเหมือนอารมณ์เหมือนที่เราหุงข้าวอะพี่อิม
ใช่ค่ะ เวลาเหมือนใกล้สุกแล้ว
เนาะ
จะมีกลิ่นของมันออกมา
อา ใช่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นกลิ่นแบบที่จางๆกว่านั้น
ค่ะ
เนาะ อันนี้ก็สำหรับแบบว่าผม ผมที่ผ่านการแบบทำเคมีแบบรุนแรงเลย
ใช่ ใครที่ชอบทำสี สูตรนี้เลย
ช่วยได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ทำให้ผมเรียบลื่นด้วยนะ ตัวนี้ ก็อันเนี้ยจะเป็นการบอกแบบว่าผลิตภัณฑ์ของ Dipso ที่เป็นในคอลเลกชันของ Spa Treatment Wax
ใช่ค่ะ ของ Dipso เนี่ยไม่ได้มีแค่สปาทรีทเมนต์แว็กอย่าง อย่างเดียวนะน้องเฟิร์น มีทั้งสี
อืม
มีทั้งยืด
ยืดดัด
ทั้งดัดใช่
คือเกี่ยวกับเส้นผมแบบ
ใช่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมอ่ะ
ดูแล มีหมด
ใช่ค่ะ
นะคะ ได้ทั้งแบบว่าเขาแบบว่าเคยปรึกษากับทางแบรนด์เขาบอกว่าใช้ได้ทั้งคนที่แบบเป็น โปร โปรเฟชชันนัล อะ ช่างทำผมหรือ
แล้วก็
อย่างเราๆ
คนทั่วไปอย่างเราเลย
ใช่ ก็ใช้ได้นะคะ มาตัวไฮไลท์เด็ดแล้วอย่างที่เราเคลมไปตอนแรกว่าตัวเนี้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกและดี
ถูกและดีไง คือดู ดู หนึ่งกระปุกคือ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร
หนึ่งพันมล
อ่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะ ขอที่ ขอโทษทีประมาณ หนึ่งกิโลเลย
ใช่ค่ะ ใครคิดไม่ออกก็คือโลนึงอะกระปุกนี้นะคะ อาจจะคิดว่า อุ๊ย แพง
มันเยอะไง
ใช่ สปาทรีทเมนต์ปกติเราไปทำที่ร้านเนี่ยประมาณ สี่ห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยขั้นต่ำ
ถูกต้องค่ะ
แต่นี้กระปุกเดียวนะคะ ราคาเบามากค่ะ หนึ่งกระปุกราคาอยู่ที่
หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โห หนึ่งกิโลนะพี่อิมหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ถูกต้องค่ะหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท
ใช่ ที่อื่นอาจจะขายแพงกว่านี้นะ อันนี้ก็แอบกระซิบบอก แต่เคลลี่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้า
ถูกต้อง
บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครบอกว่า อุ๊ย ถูกขนาดนี้ฉันต้องรีบคว้า ซื้อ หก ชิ้นค่ะพี่อิม
ได้ หก ชิ้นก็ได้ เรามีราคาส่งให้
ใช่ค่ะ
จะเหลือกระปุกละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทค่ะ
ถูกมากๆเลยนะ กับทรีทเมนต์หนึ่งกิโล
ถูกต้อง
แล้วราคาร้อยกว่าบาท
และคะ คะแบบสูตรได้ด้วยน้องเฟิร์น
เอาไปเลย
ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบสีชมพูทั้งหก
อ๋อ คือเราจะซื้อสีส้ม สีม่วง สีฟ้า สีเหลือง อะไรก็ได้ รวมแล้ว หกกระปุกปุ๊บได้ราคาส่งไปเลย
ถูกต้องค่ะ เอาไปแชร์กันที่บ้านหรือว่ากับเพื่อนๆ แบบบางคนอาจจะมีปัญหาผมที่แตกต่างกัน เราก็แบบ
ใช่ค่ะ
อ่ะ แต่ละสูตรเราไปเลยค่ะ
หรือว่าเราแบบว่าอย่างตัวเราเองอะ คือบางครั้งเราก็อาจจะมีปัญหาผมที่แตกต่างกัน ฉะนั้นเหมาไปทุกสีก็ย่อมได้นะคะ
ถูกต้อง ได้ค่ะ วันนี้อาจจะแบบทำกับเกี่ยวกับ อ่า ผมยืดและผมดัดมา
อ่า ก็ใช้สีชมพูอะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้องค่ะ
หรือวันไหนผม
ทิ้งไปอีกช่วงช่วงนึงอาจจะแบบผมชี้ฟูอย่างที่น้องเฟิร์นบอก ก็ใช้ชุดสูตรนี้สีเหลืองอย่างนี้ค่ะ
อ่า สีเหลือง หรือว่าช่วงไหนรู้สึกว่า เอ้ย หนังศีรษะแบบไม่สะอาด รู้สึกอยากผ่อนคลายหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ใช้เป็นสีฟ้าเนื้อสูตรเย็น
อา
อ่า หรือใครที่บอกว่าอยากแบบเส้นพวกนี้แบบหนังศีรษะอ่อนแอ ผมอ่อนแอ
ค่ะ
ก็ใช้เป็นสีม่วง
สีม่วงที่ช่วยแบบบำรุงทั้งเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ หรือว่าช่วงไหนใครทำแบบเคมีหนักมาก แนะนำเป็นสีส้ม ฉะนั้นแบบว่าเรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาของเส้นผมนะคะ วันนี้กับตัว Dipso Spa Treatment Wax แล้วก็ใครสนใจสามารถแวะซื้อได้ที่ไหนคะพี่อิม
ที่ร้านเคลลี่ของเราเลยค่ะ ทั้งสองสาขาเลยมีวางจำหน่ายให้เลยนะคะ สาขาแรกของเราเนี่ยจะอยู่ที่ห้าง Happy Land Center ค่ะน้องเฟิร์น
ค่ะ ก็ตรงเนี้ยใครถ้าคิดไม่ออกว่าห้าง Happy Land Center เนี่ยจะอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ตรงข้ามเดอะมอลล์บางกะปิเออ
อ่า หาง่ายๆเลย
ใช่ค่ะ เดินทางสะดวกสบายเนอะ หรือว่าจะแวะมาอีกสาขาหนึ่งสำหรับสาวๆที่อยู่โซนแบบปทุม โซนคลองต่างๆนะคะ ก็จะมีสาขาที่เมเจอร์รังสิตค่ะ
ใช่ ค่ะ สาขานี้ก็อยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกัน อยู่หน้าห้างเลย อยู่ติดกับธนาคารออมสิน อันนี้ก็หาง่ายมาก
โอ้ยขับรถผ่านยังไงก็ต้องเจอร้านเรานะคะแวะมาได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
หรือว่ามาปรึกษาน้องๆที่ร้านก่อนก็ได้
ได้เลยค่ะ
หรือใครบอกว่าไม่สะดวกล่ะ
อา ก็ตอนนี้ก็มีทางออนไลน์ อย่างเช่นเคย
อืม
ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยทั้งทาง เฟซบุ๊ก Instagram หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้
ใช่ค่ะ แอดมินเราก็คอยแบบตอบ คอยให้คำปรึกษา หรือลูกค้าบางท่านที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าจะใช้สูตรไหน
ใช่
สอบถามแอดมินมาก่อนได้
ใช่แจ้งสภาพเส้นผมมาเลยเดี๋ยวเราช่วยให้คำปรึกษาเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หรือแบบว่าอยากให้ติดตามพวกเราผ่านช่องทางต่างๆ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแบบว่าอัปเดตผลิตภัณฑ์ใหม่
ใช่แบบผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีแล้วก็
ๆ ราคาถูกนะคะ
ราคาถูกค่ะ
ติดตามได้ทางผ่านทางช่องทาง Instagram นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube ของ Kelly นั่นเองนะคะ
ใช่
กดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe ไว้
ใช่แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะคะ
นะคะ ก็ที่สำคัญเนี่ยที่บอกว่าให้กดติดตามเพราะอะไรรู้ไหม
ในใน YouTube ของเราเนี่ยมีแบบหลากหลายมากเลยน้องเฟิร์นไม่ใช่แค่แบบแนะนำผลิตภัณฑ์อย่างเดียวอาจจะมีแบบรีวิว
อือฮึ อา
หรือว่าชวนแต่งหน้า
หรือว่า Vlog ต่างๆที่ชวนไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเนาะ
ค่ะ
ก็ขอให้ติดตามเนาะจะได้ไม่ได้อัปเดต เรียกว่าเป็นการอัปเดต Trend ต่างๆด้วยกับพวกเรานะคะ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนกับตัว Spa Treatment ของ Dipso
จิปโซค่ะ
แต่ว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆเด็ดๆ หรือว่าผลิตภัณฑ์คุณภาพดีราคาถูก
ในร้านของเคลลี่ของเรา
มานำเสนอตัวไหนอีกก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็เราสองคนนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ